ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผู้ปกครองสูงสุดรู้ดีว่าเฉินเซี่ยงยังถึงทักษะกลั่นสวรรค์ยิ่งไปกว่านั้นเฉินเซี่ยงยังได้ใช้มันเพื่อกลั่นปรุงเม็ดยาแต่เขาไม่เคยได้ประจักษ์ว่าวิธีการปรุงยาของเฉินเซี่ยงจะเป็นสิ่งที่ล้ำเลิศเช่นนี้ยามนี้เขาได้ประจักษ์ดีแล้วและมันก็เหนือกว่าความคาดหมายของเขาไปมากนัก แน่นอนว่าตัวเขาไม่เคยพบเจอผู้ใดที่สามารถกลั่นปรุงเม็ดยาจักรีเทพหยวนในระดับนี้มาก่อน เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นแน่นอนเป็นเพราะเม็ดยาชนิดนี้ที่ข้ากลั่นปรุงขึ้นมาช่วยให้ข้าสามารถฝึกฝนกายเนื้อให้แข็งแกร่งได้อย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองสูงสุดพยักหน้าหากว่ากินเม็ดยานี้เจ้าก็สามารถบ่มเพาะกายเนื้อให้แข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าถึงบ่มเพาะปราณเต๋าไร้จำกัดขึ้นมาได้ดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้ากำลังบ่มเพาะกายาทองคำเต๋าเทวะ ผู้ปกครองสูงสุดก่อนหน้านี้ที่ข้าได้ต่อสู้กับพวกรุ่นเยาว์จากตระกูลสวรรค์เด็กหนุ่มทั้ง3คนค่อนข้างอ่อนแอทั้งที่พวกมันมีหลักฐานในขอบเขตประตูแห่งเต๋าเฉินเซี่ยงกล่าวเขานึกไปถึงการฆ่าเด็กหนุ่มชุดทองด้วยกระบวนท่าเดียวเดิมทีเขาไม่คิดว่ามันจะอ่อนแอว่าตัวเขามากขนาดนี้ สำหรับขอบเขตพลังแห่งเต๋าสวรรค์ขอบเขตเต๋าเร้นลับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญพูดให้เข้าใจง่ายก็คือมันเป็นขอบเขตพลังที่ตัดสินความแข็งแกร่งและความอ่อนแอในอนาคต เจ้าสมควรตระหนักได้ดีหลักการของขอบเขตเต๋าเร้นลับก็คือการฝึกฝนประตูพลังและประตูพลังที่เปิดกว้างมากเท่าไหร่จะยิ่งทบทวีอำนาจพลังเต๋ามากเท่านั้น เฉินเซี่ยงพยักหน้าเป็นเพราะเขาต้องการเปิดประตูพลังทั้ง10ชั้นให้สมบูรณ์ทำให้เขากลั่นปรุงเม็ดยาจักรีเทพหยวนอย่างไม่รู้จบ แน่นอนว่ายังสามารถฝึกฝนประตูพลังได้ในขอบเขตต่อไปเนื่องจากขอบเขตปรมาจารย์เต๋าและขอบเขตประตูแห่งเต๋าไม่ได้เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้มากขึ้นอย่างไรนักความแข็งแกร่งที่จะได้รับนั้นขึ้นอยู่กับประตูพลังเป็นหลัก ผู้ปกครองสูงสุดกล่าวแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถฝึกฝนประตูพลังให้สมบูรณ์ได้มีเพียงเจ้าที่สามารถกลั่นปรุงเม็ดยาที่ล้ำเลิศขึ้นมาเพื่อใช้ในการฝึกฝนได้ ขอบเขตปรมาจารย์เต๋าและขอบเขตประตูแห่งเต๋าฝึกฝนในด้านใดเป็นหลัก เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นเขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำขอบเขตปรมาจารย์เต๋าเป็นการฝึกฝนวิถีเต๋าและประตูพลังกล่าวคือการใช้งานกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์ร่วมกับประตูพลังเพื่อให้ประตูพลังมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อใดก็ตามที่ใช้พลังจากกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์กับประตูพลังมันจะยิ่งส่งเสริมให้พลังที่ได้รับจากกฎแห่งพลังมีปริมาณมหาศาล เฉินเซี่ยงถึงกับอุทานขึ้นเมื่อมาถึงขอบเขตปรมาจารย์เต๋าก็จะสามารถเหนี่ยวนำพลังจากกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์ได้อย่างรวดเร็วอย่างนั้นหรือ ส่วนการผลักดันพลังผ่านประตูพลังก็จะยิ่งทบทวีอำนาจพลัง ถูกต้องแต่สิ่งจำเป็นต้องมีประตูพลังขนาดใหญ่เพียงพอเพื่อให้ดูดซับพลังจากกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์ได้มากขึ้นมิฉะนั้นแล้วต่อให้มีระดับสูงเพียงใดในขอบเขตปรมาเจ้ามันก็จะเป็นเรื่องไร้ประโยชน์แน่นอนว่าตอนนี้แม้แต่พวกเผ่าพันธุ์อสูรยังด้อยกว่าตัวเจ้าเพราะประตูพลังของเจ้าเปิดออกอย่างสมบูรณ์แล้วผู้ปกครองสูงสุดหัวเราะขึ้นขอบเขตปรมาจารย์เต๋าเป็นเพียงการใช้พลังจากกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์เพื่อฝึกฝนประตูพลังเท่านั้น ในยามนี้เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าหากประตูพลังไม่ได้มีขนาดใหญ่ขอบเขตปรมาจารย์เต๋าก็จะส่งเสริมความแข็งแกร่งได้ไม่มากนักและความแตกต่างในความแข็งแกร่งนั้นล้วนขึ้นอยู่กับขนาดของประตูพลังเป็นหลักแทบไม่มีสิ่งใดที่เพิ่มเติมความแข็งแกร่ง แล้วขอบเขตประตูแห่งเต๋าเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงถามขึ้น ขอบเขตประตูแห่งเต๋าเป็นวิถีเต๋าที่ฝึกฝนกายาเร้นลับโดยที่ใช้กฎแห่งมหาเต๋าบ่มเพาะกายเนื้อเพื่อปรับสภาพร่างกาย ให้รองรับจิตวิญญาณกฎแห่งพลังจิตวิญญาณกฎแห่งพลังมีระดับขั้นของการฝึกฝนเมื่อบ่มเพาะได้สำเร็จจะสามารถทะลวงผ่านขอบเขตประตูแห่งเต๋าเพื่อเข้าสู่ขอบเขตหายนะแห่งเต๋า ผู้ปกครองสูงสุดแผ่กางฝ่ามือออกทันใดนั้นจึงปรากฏดวงกมลเรืองแสงอย่างฉับพลัน นี่คือจิตวิญญาณเต๋าเทวะด้วยสิ่งนี้ย่อมไม่ต้องพึ่งพาพลังจากกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์อีกต่อไป มันสามารถสร้างกฎพลังได้มากมายมหาศาลเมื่อละทิ้งเต๋าสวรรค์เพื่อเข้าสู่ขอบเขตเต๋าเทวะจะไม่มีพลังจากกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์ให้พึ่งพาหากว่าไร้ซึ่งจิตวิญญาณเต๋าเทวะย่อมทำให้อ่อนแอลงอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามจิตวิญญาณเต๋าเทวะมีพื้นฐานมาจากการฝึกฝนกายาเร้นลับในขอบเขตประตูแห่งเต๋า ตราบใดที่ข้ามผ่านความทุกข์ตรมแห่งเต๋าก็จะได้รับจิตวิญญาณเต๋าเทวะโดยจะต้องฝึกฝนในขอบเขตเต๋าจุน แน่นอนว่ายังเป็นเรื่องที่ห่างไกลสำหรับเจ้า เฉินเซี่ยงไม่คิดว่ามันห่างไกลจากตัวเขามากมายนักเพราะตัวเขาสามารถเปิดประตูพลังได้สมบูรณ์แล้ว ดังนั้นตัวเขาจะสามารถข้ามผ่านขอบเขตปรมาจารย์เต๋าได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็เป็นขอบเขตประตูแห่งเต๋าขอบเขตหายนะแห่งเต๋าและเมื่อเข้าสู่ขอบเขตเต๋าจุนเขาจะสามารถไต่ระดับพลังไปอยู่ในจุดสูงสุดได้อย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดเขาจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตเต๋าเทวะ หากว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นเฉินเซี่ยงคิดว่าตนเองจะเข้าถึงมันได้ในไม่ช้า ท่านผู้ปกครองสูงสุดพวกตระกูลสวรรค์จับตัวท่านอาจารย์โดยใช้ข่มขู่ตัวข้ายิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังทรมานอาจารย์ของข้าเรื่องนี้ทำให้ข้าเจ็บแค้นอย่างยิ่ง ดังนั้นข้าตั้งใจว่าจะไปหาพวกตระกูลสวรรค์เฉินเซี่ยงกล่าวตอนนี้ข้าไม่อาจนิ่งเฉยเพื่อรอให้พวกมันเล่นงานตัวข้าได้อีก ดังนั้นข้าจำเป็นต้องตอบโต้พวกมันก่อน ผู้ปกครองสูงสุดขมวดคิ้วครั้นจึงพยักหน้ากล่าวข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าเป็นอย่างดี แม้ว่าปัจจุบันเจ้ามีความแข็งแกร่งมากแต่ยังด้อยกว่าเต๋าจุนอยู่หลายขุมแต่หากว่าเจ้าต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตประตูแห่งเต๋าก็สมควรเอาชนะได้ ไม่ยาก รุ่นเยาว์ในตระกูลสวรรค์ล้วนมีสายเลือดแห่งเต๋าสวรรค์สิ่งนี้เป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้ประตูพลังเปิดออกด้วยตัวเองเมื่อบ่มเพาะพลังไปจนถึงขอบเขตเต๋าจุนประตูพลังทั้ง10ชั้นจะมีขนาด50ส่วนส่งผลให้พวกมันแข็งแกร่งมาก โดยที่พวกมันไม่จำเป็นต้องฝึกฝนประตูพลังเลยด้วยซ้ำ เฉินเซี่ยงนึกไม่ถึงเลยว่าตระกูลสวรรค์จะมีข้อได้เปรียบในความแข็งแกร่งเช่นนี้ต้องทราบด้วยว่าเต๋าจุนที่มีประตูพลังขนาด 20-30 ส่วนก็ถือว่าแข็งแกร่งมากแล้วที่สำคัญการฝึกฝนประตูพลังเป็นเรื่องที่ต้องพยายามอย่างหนักหน่วงทว่าพวกตระกูลสวรรค์ไม่จำเป็นต้องใส่ใจในการฝึกฝนเหล่านี้เลยด้วยซ้ำตราบใดที่พวกมันมีสายเลือดแห่งเต๋าสวรรค์ประตูพลังของพวกมันจะเปิดออกตามกำหนดโดยที่มีขนาดใหญ่มาก เข้าใจแล้วข้าจะพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับพวกมันที่เป็นเต๋าจุนเฉินเซี่ยงกล่าวเขาคิดว่าตราบใดที่ผู้ปกครองสูงสุดไม่ได้คัดค้านย่อมเพียงพอสำหรับเขาแล้ว เพราะที่นี่คือดินแดนเซียนแน่นอนว่าผู้ปกครองสูงสุดย่อมมากด้วยอำนาจและอิทธิพล ดังนั้นแผนการตอบโต้ตระกูลสวรรค์ของเฉินเซี่ยงจำเป็นต้องแจ้งให้ผู้ปกครองสูงสุดรับรู้เสียก่อนและต่อให้ผู้ปกครองสูงสุดไม่เห็นด้วยกับเขาเขาก็จะลงมืออย่างลับๆข้ามีความคิดดีๆตระกูลสวรรค์ทั้งห้าจะมีการชุมนุมกันเมื่อครบกำหนดเพื่อทดสอบทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนจู่ๆผู้ปกครองสูงสุดก็กล่าวขึ้นพร้อมใส่แยยิ้มชั่วร้ายข้าคิดว่าเจ้าสามารถไปที่นั่นเพื่อมอบบทเรียนที่หนักหน่วงให้แก่ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนได้ ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียน ตำแหน่งนี้มีไว้เพื่อสิ่งใด ฟังจากชื่อดูเหมือนว่าจะเอาเรื่องไม่น้อย เฉินเซี่ยงกล่าวถามเมื่อได้เห็นรอยยิ้มชั่วร้ายของผู้ปกครองสูงสุดเขาจึงตระหนักได้ว่าผู้ปกครองสูงสุดมีแผนการชั่วร้ายโดยจะต้องเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองสูงสุดต้องการทำอย่างยิ่งเพียงแต่ตัวเขาไม่สามารถลงมือได้ ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนเป็นการทดสอบที่จัดขึ้นโดย5ตระกูลสวรรค์มีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้รับเลือกหลังจากนั้น5ตระกูลสวรรค์จะจัดพิธีกรมอเพื่อเปิดประตูพลังปกติแล้วทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เพิ่งเข้าสู่ขอบเขตประตูแห่งเต๋าบรรดาตระกูลสวรรค์มีการทดสอบนี้มาตั้งแต่ช้านานในแต่ละครั้งจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับการเปิดประตูพลัง มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือนี่ เมื่อเปิดประตูพลังด้วยพิธีกรรมจะทำให้ประตูพลังมีขนาดใหญ่งั้นหรือ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจ ใช่โดยปกติแล้วมันสามารถขยายขนาดได้10ส่วนกล่าวคือประตูพลังของพวกตระกูลสวรรค์ล้วนมีขนาดเหมือนกันแต่ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนอจะมีประตูพลังขนาดใหญ่กว่า10ส่วนตราบใดที่ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนไม่ตกตายลงเสียก่อนเมื่อบ่มเพาะพลังมาถึงจุดสูงสุดมันก็จะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆเฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าตอนนี้ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนมีความสำคัญต่อตระกูลสวรรค์อย่างยิ่งเป็นเพราะทายาทศักดิ์สิทธิ์จะกลายเป็นดั่งเสาหลักของตระกูลสวรรค์ในอนาคต เมื่อไม่นานมานี้ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนคนก่ออนได้พบปัญหาจากความทุกข์ตรมแห่งเต๋าสวรรค์และตกตายลงตราบใดที่ทายาทศักดิ์สิทธิ์ตกตายหรือติดใดอยู่กับการเผชิญความทุกข์ตรมแห่งเต๋าตระกูลสวรรค์จะทำการคัดเลือกทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนนอเซียนคนใหม่ผู้ปกครองสูงสุดกล่าวด้อวยรอยยิ้มแม้ว่าทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนจะมีความแข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆแต่พวกมันมักมีชีวิตไม่ยืนยาวนักจนถึงตอนนี้มีทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนที่เหลือรอดอยู่เพียง5คนเท่านั้นและพวกมันล้วนเป็นผู้นำตระกูลสวรรค์แน่นอนว่าบัด นี้พวกมันล้วนชรามากแล้ว เช่นนั้นแล้วพวกมันก็สมควรชราภาพเต็มทีผ่านมาเนิ่นนานหลายปีแต่ไม่มีทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนเหลือรอดเพิ่มเติมเลยงั้นหรือ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจยิ่ง ถูกต้องมีอุบัติเหตุที่ทำให้พวกมันตกตายอยู่เสมอ แน่นอนว่าแผนการลอบสังหารพวกมันมีความเป็นไปได้แต่การแฝงตัวเข้าไปในตระกูลสวรรค์ไม่ใช่เรื่องง่ายนอกเสียจากเจ้าจะรู้จักกับใครสักคนในตระกูลสวรรค์ผู้ปกครองสูงสุดกล่าวด้วยรอยยิ้มเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับตระกูลสวรรค์เป็นอย่างดีทำให้เขารับรู้ถึงจุดอ่อนที่สำคัญของพวกมัน สำหรับพวกตระกูลสวรรค์ที่เฉินเซี่ยงเคยได้พบเจอนั้นล้วนเป็นบุคคลที่เย่อหยิ่งอย่างที่สุดแน่ล่ะว่าเขาไม่มีทางรู้จักและสนิทสนมกับพวกมันได้ บรรดาตระกูลสวรรค์ล้วนปกครอง5เมืองใหญ่ในดินแดนเซียนแต่การทดสอบทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนในครั้งนี้สมควรดำเนินการโดยตระกูลสวรรค์เจียงที่เมืองต้าเจียงเมื่อพวกมันคัดเลือกทายาทศักดิ์สิทธิ์ได้พวกมันจะเริ่มขั้นตอนพิธีกรรมทันทีหลังจากนั้นพวกมันจะให้ทายาทศักดิ์สิทธิ์ยอมรับท้าทายจากผู้เชี่ยวชาญที่มาจาก5เมืองใหญ่ของตระกูลสวรรค์เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าแค่เข้าไปท้าทายมันก็เพียงพอแล้วเพราะเจ้าสามารถฆ่าทายาทศักดิ์สิทธิ์ในการท้าทายได้ผู้ปกครองสูงสุดกล่าวด้วยรอยยิ้มร้ายๆสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมา ก่อนเมื่อถึงเวลานั้นตระกูลสวรรค์จะต้องรู้สึกเจ็บปวดเหลือแสน หากว่าพวกมันสูญเสียทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนพวกมันก็จะคัดเลือกขึ้นมาใหม่ได้ไม่ใช่หรือ ข้ารู้สึกว่ามันไม่มีความหมาย เฉินเซี่ยงกล่าว พิธีกรรมปลุกพลังให้แก่ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนสามารถทำได้ในทุกๆ 1,000 ปีเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนล้วนได้ตกตายหรือไม่ก็ติดอยู่ในความทุกข์ตรมแห่งเต๋ากล่าวคือ 1,000 ปีที่ผ่านมาพวกมันไม่ทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนเพิ่มขึ้นสิ่งนี้เป็นความชอกช้ำของพวกมันมาโดยตลอด ผู้ปกครองสูงสุดตบไหล่ของเฉินเซี่ยงพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะร่วมรับชมการท้าทายดังนั้นเจ้าสบายใจได้เพราะบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ของพวกมันจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้ เฉินเซี่ยงเดินทางออกจากเฉียนจวงชีวานิรันดร์โดยมุ่งหน้าไปที่เมืองต้าเจียงเมื่อมาถึงเฉินเซี่ยงจึงเข้าขบวนแถวอันยาวเหยียดของผู้คนที่กำลังรอเข้าเมืองแต่แล้วเขาก็ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเมืองเสียอย่างนั้นเนื่องจากเขามีลักษณะของบุคคลธรรมดา ต้องทราบด้วยว่าเฉินเซี่ยงได้เปลี่ยนโฉมรูปลักษณ์ก่อนจะเดินทางมาที่นี่เพราะเขากังวลว่าตนเองอาจถูกจดจำได้แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าตนเองจะถูกปฏิเสธห้ามเข้าเมืองด้วยเหตุผลที่ว่ารูปลักษณ์ของเขาที่ดูธรรมดาเกินไป เอาเถอะ เฉินเซี่ยงไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกเสียจากต้องเปลี่ยนโฉมรูปลักษณ์ให้เป็นชายหนุ่มสง่างามก่อนจะย้อนกลับเข้าไปจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าเมือง ไม่นึกเลยว่าพวกตระกูลสวรรค์จะใช้สกุลเงินเป็นเงินหยกของสามเฉียนจวงมหาอำนาจ เมื่อผ่านพ้นเข้ามาสู่เมืองเฉินเซี่ยงจึงเดินตระเวนไปเรื่อยๆการคัดเลือกทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนได้เริ่มขึ้นแล้วและจะเสร็จสิ้นในอีกไม่ช้ายามนี้มีผู้คนจำนวนมากกำลังรอดูผลการคัดเลือกพร้อมกับรอดูว่าการท้าทายทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียนจะเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงเดินผ่านลานจัตุรัสขนาดในนั้นมีข่ายพลังขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่มันดูแข็งแกร่งทนทานยิ่งเห็นเช่นนั้นเขาก็คิดว่าสมควรเป็นสถานที่สำหรับการท้าทายของทายาทศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนเซียน ก่อนอื่นเราต้องตระเวนไปตามร้านขายเม็ดยาและสมุนไพรเผื่อได้เจออะไรดีๆบ้างเฉินเซี่ยงสอบถามจากคนอื่นครั้นจึงเดินมาที่ร้านขายสมุนไพรและเม็ดยาอันเป็นกิจการของตระกูลสวรรค์เจียง หลังจากมาถึงเฉินเซี่ยงจึงได้รู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ได้ใช้เงินหยกในการซื้อขายแต่ใช้เม็ดยาที่มีชื่อว่าเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าในการซื้อขายแลกเปลี่ยนซึ่งมันเป็นเม็ดยาชั้นราชันระดับกลาง บ้าจริงเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าที่ว่ามีอะไรดีกันแน่ ทำไมถึงมาใช้เป็นสกุลเงินกัน เฉินเซี่ยงสาปแช่งในใจเพราะเงินหยกในมือจำนวนมหาศาลนั้นกลับไม่สามารถใช้จ่ายอะไรได้ แต่เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงก็ได้รับเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋า2เม็ดจากการแลกเปลี่ยนด้วยเงินหยกจากด้านนอกเมืองเมื่อได้รับมาเขาก็กลืนมันลงไป1เม็ดยาทำให้เขาเข้าใจเกี่ยวกับมันได้ทันที เม็ดยาจิตวิญญาณเต๋านี้แท้จริงแล้วบรรจุพลังสรรพคุณของเม็ดยาจักรดิเทพหยวนเอาไว้เพียงแต่มีปริมาณพลังสรรพคุณเบาบางกล่าวคือมันสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางกายเนื้อได้แต่ต้องกินมันในจำนวนมาก นอกจากนี้สรรพคุณของเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าชนิดนี้ยังส่งเสริมพลังเต๋าเร้นลับมันสามารถช่วยในการฝึกฝนประตูพลังได้ถือเป็นเม็ดยาที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลาย สมุนไพรส่วนเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋ามีหลายชนิดและเป็นสมุนไพรชันระดับกลาง มันสามารถเพาะปลูกในข่ายพลังได้อย่างง่ายดายหลังจากเฉินเซี่ยงสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็มีความเข้าใจในเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋ามากขึ้นแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือผู้คนจำนวนมากรู้วิธีการกลั่นปรุงเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าแต่ถึงกระนั้นคุณภาพของเม็ดยายังค่อนข้างธรรมดาทำให้คนอื่นๆไม่ต้องการซื้อขาย สำหรับเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าที่ใช้แลกเปลี่ยนล้วนมาจากการกลั่นปรุงด้วยผู้เชี่ยวชาญในวิธีแห่งการปรุงยาที่มีฝีมือและสามารถกลั่นให้เม็ดยามีคุณภาพที่ดีกว่าได้ เป็นเพราะเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าได้รับความนิยมจากตระกูลสวรรค์ทั้ง5ส่งผลให้มันกลายเป็นสกุลเงินดังนั้นผู้คนจำนวนมากที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในวิธีแห่งการปรุงยาจึงลงทุนลงแรงฝึกฝนวิธีการกลั่นปรุงยาเพราะหลายคนต้องการได้รับเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าเมื่อผ่านไปหลายปีย่อมส่งผลให้หลายคนสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าได้แม้ว่าจะไม่ได้มีคุณภาพที่ดีนักก็ตามที ด้วยสาเหตุที่หยิบยกมาทำให้ผู้คนจำนวนมากรับรู้วิธีการกลั่นปรุงเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋า เฉินเซี่ยงเดินสำรวจไปตามทางเขากำลังหาซื้อสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าตามแผงลอยข้างทางเม็ดยาจิตวิญญาณเต๋าจำเป็นต้องมีสมุนไพรตัวยาสำคัญที่เรียกว่าโสมมังกรจิตวิญญาณเต๋าแน่นอนว่าโสมชนิดนี้มีรูปร่างคล้ายมังกรโดยปกติแล้วจำเป็นต้องใช้โสมมังกรจิตวิญญาณเต๋าร่วมกับสมุนไพรส่วนผสมอื่นๆอีก4ชนิดที่รวบรวมได้อย่างง่ายดาย เจ้าอันธพาลน้อยเจ้ามาทำอะไรตรงนี้ จู่ๆใครคนหนึ่งได้กล่าวทักทายพร้อมกับตบไหล่ของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงหันหน้ากลับไปครั้นจึงค้นพบชายชราสวมหมวกไม้ไผ่แท้จริงแล้วเขาก็คือผู้ปกครองสูงสุดแห่งสามเฉียนจวงมหาอำนาจ ผู้อาวุโสท่านมาที่นี่ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้พบเจอผู้ปกครองสูงสุดแห่งสามเฉียนจวงมหาอำนาจในบริเวณแผงลอยข้างทางเท้าเช่นนี้ แน่นอนว่าข้ามาเพื่อร่วมสนุกในการชุมนุมครั้งนี้มันเป็นธรรมเนียมผู้ปกครองสูงสุดกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าต้องการซื้อโสมังกรจิตวิญญาณเต่างั้นหรือ เฉินเซี่ยงพยักหน้าข้าต้องใช้มันกลั่นปรุงเม็ดยา พอดีข้าต้องการซื้อบางอย่างจากร้านขายเม็ดยาของตระกูลสวรรค์เจียง ธุรกิจเม็ดยาของสามเฉียนจวงมหาอำนาจในดินแดนเซียนนั้นไม่ได้ดีเด่นอย่างไรนักเฉินเซี่ยงเคยตระเวนดูมาก่อนหน้านี้แล้วและฟ่านซื่อซินยังเคยพูดเกี่ยวกับแง่มุมนี้เช่นกันเป็นเพราะตระกูลสวรรค์มีความแข็งแกร่งและอำนาจอิทธิพลพวกมันพยายามเก็บเกี่ยวสมุนไพรในทุกแหน่งส่งผลให้สามเฉียนจวงมหาอำนาจขาดแคลนสมุนไพรที่สำคัญยามนี้สามเฉียนจวงมหาอำนาจต้องการเม็ดยาในจำนวนมหาศาลโดยเฉพาะสถานการณ์ในปัจจุบันที่จะต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์ขนดำข้าจะพาเจ้าไปที่แหล่งซื้อขายตามข้ามาผู้ปกครองสูงสุดกล่าว เฉินเซี่ยงเดินตามผู้ปกครองสูงสุดไปทันทีเขาคิดว่าผู้ปกครองสูงสุดมีเส้นสายกว้างขวางบางทีอาจช่วยให้เขาหาซื้อสมุนไพรได้ในราคาถูก เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงก็มาถึงคฤหาสน์ขนาดเล็กเมื่อเข้าไปด้านในจึงได้พบแปลงเพาะปลูกสมุนไพรหลายแห่งที่อยู่ในข่ายพลังเข้าใจได้ทันทีว่ามันคือแปลงเพาะปลูกที่สามารถเร่งการเจริญเติบโตของสมุนไพรได้ ท่านลุงเฉียน ฮ่าฮ่าข้ารู้มาว่าวันนี้ท่านเดินทางมาที่นี่ชายชราในชุดคลุมสีเทาเดินออกมาจากด้านในคฤหาสน์พร้อมกับกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าชายชราผู้นี้รู้จักตัวตนของผู้ปกครองสูงสุดเป็นอย่างดียามนี้เฉินเซี่ยงได้รู้แล้วว่าผู้ปกครองสูงสุดมีแซ่สกุลเฉียน เจ้ามีโสมังกรจิตวิญญาณเต๋าอยู่เท่าไหร่ สหายตัวน้อยของข้ากำลังต้องการซื้อมันสักเล็กน้อยผู้ปกครองสูงสุดกล่าวถาม พวกเราเพาะปลูกโสมังกรจิตวิญญาณเต๋าไว้เป็นจำนวนมาก ตอนนี้ข้าสามารถเก็บเกี่ยวได้100,000 ต้นไม่รู้ว่าสหายตัวน้อยของท่านต้องการสักเท่าไหร่ ชายชราในชุดสีเทากล่าวถาม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ